สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุนค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร มูอย่างไร มูให้ถูกที่ มูให้ถูกทาง มูให้ถูกเวลา แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายกับมีเรื่องสองจิตสองใจ ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น โชค ฟลุกๆ โชคเล็กๆน้อยๆ กำลังจะมีเข้ามาในมือ หรือเงินรายได้พิเศษที่กำลังจะมีเข้ามาให้คุณได้ใช้สอยค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงรุ่งโรจน์แห่งชีวิต การเดินทางไกลต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ กำลังจะมีเข้ามาค่ะ แม้บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนไกลเกินไปที่จะเอื้อมคว้าถึง แต่ยังไงก็ตาม ให้คุณอดทน ให้คุณมีสติ แล้วสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ คุณจะมีโชคสิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามา การตั้งท้องมีบุตรสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในบ้านค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ และอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะ การเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอย คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แม้จะมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่คุณก็ยังได้ใช้สอยอย่างมีความสุขค่ะ การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน หากใครที่ตกงานอยู่ก็จะได้งาน หากใครมีเกณฑ์อยากเปลี่ยนแปลงงานก็จะได้ดังปรารถนา การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ ดีๆค่ะแม้บางครั้งในช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะอยู่กับการรอคอยบอกได้เลยค่ะการรอคอยของชาวราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จแม้จะต้องรอคอยนานสักหน่อยแต่ก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยค่ะเพราะการรอคอยนั้นไม่ว่าคนโสดก็อยากมีคู่คนมีคู่ก็จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมถุน ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนคนนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตค่ะมันเป็นความรักข้างในใหม่ความสุขงอมของความรักสิ่งดีๆแม้คนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรข่าวดีงานแต่งงานมั่นหมายสิ่งดีๆกับความรักไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจบ้างเกี่ยวกับคนเก่าๆอะไรเก่าๆแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการงานแม้จะเหนื่อยแม้จะมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการแต่จะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการงานไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่อนข้างปังๆในเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เงินก้อนตกเบิกเงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปก็จริงแต่เงินก็ยังเหลือเก็บเหลือกำให้ได้มีความสุขกับการเงินค่ะการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสุขภาพก็แค่ความอ่อนเพลียเท่านั้นค่ะ